ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ วันนี้เรามีกระติกอยู่ 3 ใบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง เปรียบเทียบกระติกทั้ง 3 ใบนี้ให้ดูกันนะครับ ว่าทั้ง 3 กระติกเนี้ยอันไหนจะดีกว่ากันนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นด้วยสีดำอันนี้นะครับ เป็นของ Starbucks นะครับ อันนี้สามารถใส่น้ำได้ประมาณ 550 ml นะครับ และมีน้ำหนักอยู่ที่ 260 กรัมนะครับ นี่จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เปิดเข้ามาด้านนี้ แล้วก็ฝาเขาก็เปิดปุ๊บอย่างนี้นะ แล้วก็มีตัวล็อกอย่างนี้นะครับ นี่ ฟึบฟึบ นี่ แล้วก็ใช้อย่างนี้ปุ๊บเวลาใช้แล้วก็เปิดอย่างนี้แล้วก็ยกทานได้นะครับ แล้วก็ขนาดนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับเป้แล้วเนี่ยก็คือสามารถใส่ด้านข้างได้ตรงนี้นะครับ นี่ จบไปครับสำหรับใบแรกนะครับ มาดูใบที่ 2 กัน ใบที่2นะครับเป็น Kinto นะครับ เป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นนะครับ จริงๆเนี่ยมันจะต้องเป็นสีเดียวกันทั้งอันนะครับ แต่ว่าสีเหลืองเนี่ยคือไปสลับมากับของเพื่อนนะครับ ก็จะถอดได้ 3 ส่วนนะครับ อันนี้คือส่วน ที่ใส่น้ำนะครับ อันนี้เป็น ส่วนฝาที่เอาไว้ยกดื่มนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นฝาด้านบนเนาะ เป็นยางเพื่อกันน้ำแบบว่าไม่ให้ซึมออกมาเนาะ โอเค ประกอบไปอย่างนี้ ปึ๊บ นี่ อันนี้นะครับ ของ kinto นะครับ จะใส่น้ำได้ประมาณ 575 ml นะครับ แล้วก็มีน้ำหนักอยู่ที่ 300 กรัมนะครับ เวลาจะ ใส่ก็เปิด มันจะใหญ่นิดนึงนะครับ ก็คือปากมันจะกว้างก็คือเทได้สะดวกนะครับ แล้วก็ปิดท่อนนี้ลงไป แล้วก็เวลาจะทานนะครับ ก็เปิดท่อนบน แล้วก็ทานสามารถทานจากมุมไหนก็ได้ ซึ่งแตกต่างจาก Starbucks เมื่อกี้นะครับ คือต้องแบบด้านเดียวมุมเดียวนะครับ แต่นี้คือจะแบบมุมไหนของ กระบอกน้ำก็ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือกระเป๋าเป้นะครับ ก็ใส่ได้ ปึ๊บ ประมาณนี้เนาะ และที่ความชอบคือด้านเป้ด้านข้างเนี่ยมันจะมีตัวที่เกี่ยวเนี่ย มันก็สามารถคล้องที่หูของกระติกน้ำได้แบบนี้เนาะ เนี่ย ทำให้กระติกน้ำอ่ะมันจะหลุดออกมา มันก็จะไม่หายไปไหนนะครับ ซึ่งแตกต่างกับของตัว Starbucks เมื่อกี้ที่มันจะไม่มีที่ให้เกี่ยวนะครับ บางทีเราวางไว้แล้วมันหล่นออกไปเนี่ย บางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวทำให้กระติกน้ำมันหายไปได้นะครับ มาต่อกันด้วยตัวที่3นะครับ อันนี้เป็นกระติกจาก Starbucks เหมือนกัน แต่ว่า มันไปทำโคกับบริษัทอะไรไม่รู้อะบริษัทหนึ่งเนี่ยอันนี้เนี่ยลองดูนะ ซึ่ง น้ำหนักเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวขอดูโพลนิดนึงเนาะ อันนี้น้ำหนักอยู่ที่ 520 กรัมนะครับ แต่ว่าใส่น้ำได้เยอะกว่าชาวบ้านก็คือ 600 ml นะครับ นี่ด้านในจะเป็นฝาแบบนี้นะครับ มีแบบ นี่ยกได้ แล้วก็ฝาก็คือจะไม่หายไปไหนนะครับ ก็คือนี่มันก็จะประมาณนี้นี่ แล้วก็ความพิเศษของด้านในเนี่ยมันจะมีที่กรองชาไว้ให้นะครับ เราสามารถใส่พวกชาลงไป แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เติมน้ำร้อนทำเป็นน้ำชาได้เลยเนาะแบบนี้ นี่ แต่ว่าใบนี้ก็จะมีน้ำหนักค่อนข้างหนักกว่าทั้ง2ใบก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าขนาดของเขานะ มันก็ยังสามารถใส่ด้านข้างของเป้ได้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้มันก็จะมีหูเกี่ยว แล้วก็เอาตรงเป้เนี่ยลอยไว้ได้ เหมือนกัน แบบนี้จึ๊บ นี่มันก็หลุดออกมา มันก็ไม่หายไปไหนเหมือนกันนะครับ นี่แบบนี้ นี่ ซึ่งมันแตกต่างจากใบแรกเนาะที่มีขนาดเล็กสามารถใส่ได้ที่ข้างเป้นะครับ แต่ว่า มันไม่มีที่ให้เกี่ยวเนาะมันมีโอกาสที่จะหล่นหายได้นะครับ โอเค ต่อจากนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเรื่องความร้อนความเย็นกันว่าอันไหนเก็บความร้อนเก็บความเย็นได้ดีกว่ากันนะครับ ไปดูกันเลย เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับว่ากระติกทั้ง3ใบนี้เก็บความร้อนเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยที่เราจะต้มน้ำร้อนด้วยกา อันนี้นะครับ แล้วก็วัดอุณหภูมิไว้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเทใส่กระติก แล้วดูว่าประมาณ 5 ชั่วโมงผ่านไปว่ากระติกทั้ง3ใบเนี่ยยังเก็บความร้อนเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอ น้ำร้อนแป๊บหนึ่งนะครับ ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระติกแต่ละใบก่อนนะครับ โอเค น้ำใกล้ได้อุณหภูมิที่เราต้องการแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปลองวัดอุณหภูมิจากตัวกาต้มน้ำเลยนะครับ ตอนนี้มันจะมีไฟอยู่ ถ้าไฟสีแดงเนี่ยมันดับไปปุ๊บเราก็ถือว่าใช้ได้แล้ว นะครับ โอเคดีแล้วนะครับปุ๊บโอ้โหนี่จะร้อนมากต้องระวังควันออกมาจากตรงนี้ปุ๊บโอเค จะวัดอุณหภูมิก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะรอให้ อุณหภูมินะครับ มันลงมาถึงประมาณ 90 องศาเซลเซียสก่อนนะครับแล้วเราจะถึงเริ่มเทใส่บีกเกอร์แล้วก็เทใส่กระติกนะครับ เดี๋ยวพออุณหภูมิ 90 นะครับเราก็จะเอาที่วัดอุณหภูมิขึ้นแล้วก็ปิดฝาวัดจากบีกเกอร์นะครับเราจะใส่ประมาณ 100 ml ต่อละ 1 กระติกนะครับ โอเคเตรียมตัวนะครับนี้มาที่ 90 องศาแล้วแล้วก็ปิดฝานะแล้วเราก็รีบทำ 100 ml โอเคนะครับ แล้วก็ปิด โอเค เราใส่น้ำร้อนลงไปในทั้ง 3 กระติกเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคก็ปิดฝาแน่นสนิทนะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งเวลานะครับประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับแล้วเดี๋ยวลองดูว่าทั้ง 3 กระติกเนี้ยเก็บอุณหภูมิความร้อนเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกัน โอเคผ่านไปแล้วครับ 5 ชั่วโมงเดี๋ยวเราจะมาลองเทสกันนะครับเดี๋ยวเรามา เริ่มด้วย การดูว่าอุณหภูมิน้ำในกานะครับที่เราต้มเมื่อเช้าเนี่ยโดยที่ เราปล่อยทิ้งไว้ 5 ชั่วโมงนะครับอุณหภูมิมันจะประมาณเท่าไหร่นะครับ โอเค อันนี้ที่วัดอุณหภูมินะครับอันนี้ก็จะ reset ด้วยการเอาไปแช่น้ำแข็งนะครับ ปึ๊บ รอสักครู่นึงนะครับอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 36 องศานะครับ นี่ แบบนี้ โอเค เรามาเริ่มด้วย กระติกสีดำอันนี้นะครับเป็นของ Starbucks นะครับ แล้วก็เทไปเลย ลองดูว่าผ่านไป 5 ชั่วโมงเนี่ยกระติกเนี่ยมันจะเก็บอุณหภูมิความร้อนได้ขนาดไหนนะครับ อันนี้จากเอามือสัมผัสที่บีกเกอร์ข้างๆเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าอุ่นๆอยู่นะครับ มาหยุดที่ ประมาณ 42 องศานะครับ นี่อันนี้ นี่ 42 องศา เราจะมาลอง กระติกสีเขียวอันนี้นะครับ ปึ๊บ เทลงไป โอเค อุณหภูมิมาแล้วครับ ตอนนี้วิ่งทะลุ 20 องศามาแล้ว 30 องศามาแล้ว ไต่มาแล้วครับ ไต่มาแล้ว ค่อยๆขึ้นมาครับ ค่อยๆขึ้นมา 36 องศาครับ นี่ อันนี้ แสดงว่ามันก็ประมาณอุณหภูมิห้องเลยสิ แทบจะแบบน้ำเป็นอุณหภูมิห้องจริงๆ สุดท้ายครับ เป็น kinto นะครับ โอเค มาครับ อุณหภูมิวิ่งขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้ 30 องศาแล้ว ขึ้นมาใกล้ๆจะ 40 องศาแล้ว ถึงไหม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  อุณหภูมิขึ้นมาที่ 40 องศาแล้วนะครับ แล้วก็หยุดไปที่ประมาณ 40 องศานะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ ดังนั้นผ่านไป 5 ชั่วโมงด้วยกันนะครับ กับการที่เอาน้ำร้อนเทใส่เข้าไป ในกระติกเพื่อวัด การเก็บอุณหภูมิความร้อนนะครับ สรุปแล้ว 2 ใบที่ดีที่สุดก็คือ 2 ใบนี้ครับ จาก Starbucks และ Kinto ครับ เดี๋ยวเราจะไปทดลองการใส่ น้ำแข็งดูบ้างนะครับว่า กระติก 3 ใบนี้ ใบไหนจะเก็บอุณหภูมิความเย็นได้ดีกว่ากันนะครับ เดี๋ยวไปลองกันเลยครับ เราจะพยายามสร้างน้ำแข็งให้มันมีขนาดเท่ากันมากที่สุดนะครับ เราก็จะใช้ประมาณ 10 นะครับ ต่อน้ำแข็ง 1 ก้อน แล้วเราก็จะเอา น้ำใส่แม่พิมพ์นะครับ แบบนี้ เราก็จะได้น้ำแข็งที่ มวลใกล้กันที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ที่บ้านแล้วนะครับก็จะประมาณนี้เดี๋ยวจะเอาที่ทำน้ำแข็งเนี่ยไปแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ24ชั่วโมงนะครับแล้วเดี๋ยวจะลองทดลองกัน เดี๋ยวเราจะมาเทสการเก็บความเย็นของทั้ง3กระติกนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาน้ำแข็งสักครู่หนึ่งนะครับไปเอาน้ำแข็งมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาน้ำแข็งใส่ในทั้ง3กระติกเท่าๆกันนะครับ โอเค เราจะใส่ทั้งหมด กระติกละ3ก้อนนะครับแล้วก็ปิดฝา แล้วก็เราจะทิ้งทั้ง3กระติกนี้ไว้ในอุณหภูมิห้องปกตินะครับแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคหลังจากผ่านไป5ชั่วโมงกว่านะครับเราเหมือนเราจะได้ผู้ชนะแล้วนะครับจากการสังเกตจากด้วยเสียงเบื้องต้นนะครับลองเขย่าเนี่ยมันจะเป็นเสียงน้ำแล้ว แต่ว่าอันเนี้ย จะรู้สึกว่ายังมีน้ำแข็งอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูด้านในกันเลยนะครับ อันนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ นี่คือด้านในนะครับตอนนี้นี่ เป็นน้ำไปหมดแล้วนี่ โอเค ดูกระป๋องถัดไปนะครับอันนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ยินเสียงน้ำแข็งแล้วนะครับ นี่ด้านใน นี่อันนี้ก็เป็นน้ำไปแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ลองมาเปิดให้ดูกันนะครับ นี่ด้านในนะครับ นี่สังเกตว่า ยังเห็นเป็นน้ำแข็งอยู่นะครับนี่เห็นไหม ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยนี่ นะครับ สรุปแล้ว กระติกที่ เก็บความเย็นได้นานที่สุดใน3ใบนี้ก็คือใบนี้ครับจาก Starbucks นะครับ อันนี้ผมใช้เวลาในการ ทดสอบโดยการใส่น้ำแข็งไว้นะครับด้วยเวลา5ชั่วโมง43นาทีนะครับประมาณนี้นี่ โอเค สรุปแล้วนะครับกระติกที่เก็บความเย็นดีที่สุดก็คือเป็นกระติก จาก Starbucks ใบนี้นะครับชนะเลิศไปเย้ แต่ว่าใบนี้ อย่างที่บอกครับข้อเสียก็คือมันจะไม่มี หูให้เกี่ยวดังนั้นเวลาที่ผมจะเขาเรียกว่าอะไรไปข้างนอกโดยที่ไม่ได้ขับรถไปนะครับแล้วก็สะพายเป้แบ็คแพ็คไปนะครับก็จะใช้ใบ kinto ซึ่งสามารถเก็บความร้อนและความเย็นได้เป็นระดับ2นะครับส่วนใบนี้เราก็จะใช้ในกรณีที่เราต้องการจะชงชาไปนะครับเพราะว่ามันมีตัวที่สำหรับชงชานะครับอันนี้แบบนี้ใส่ใบชาแล้วก็เติมน้ำร้อนได้เลยก็จะสะดวกกว่า 2 ใบก่อนหน้านี้นะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ